สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ไฟมาอัปเดตไม้ยามเช้านะคะ ก็คือชุดนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมค่ะไม่ซ้ำกับกลางคืนนะคะ ใครชื่นชอบต้นไหนอยากซื้อเพิ่มนะคะ ก็โทรมาหาไฟได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สีสันทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะชอบต้นไหนนะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเปิดให้นะคะชายชนนะคะ กระถางใหญ่มากลูกค้าตัวเนี้ยไซส์แม่พันธุ์นะคะ ใหญ่กว่ากระถางห้าอีกนะคะไฟไม่แน่ใจว่ากระถางหกหรืออะไรนะคะ ตัวนี้ค่ะหูสวยมากเลยท่านผู้ชม ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ซื้อครบห้าร้อยจะส่งให้ฟรีไปเลยค่ะ ลูกค้าชายชนแดงมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นเล็บมังกรนะคะ แต่ละกระถางลูกค้าหมูใหญ่กว่ากระถางห้าทั้งนั้นเลยกระถางแบบใหญ่มากๆเลย แต่ไฟส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์เนาะตัวนี้เล็บมังกรค่ะ ลูกค้าตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นอสงไขยค่ะ น้องมีหน่อแล้วค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ป้ายโหดๆเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นรัตนสินค่ะ รัตนสินกระถางใหญ่มากๆเลยหนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นอับสรสวรรค์อับสรสวรรค์ตัวนี้หนึ่งต้นในกระถางนะคะ อยู่ในกระถางห้าค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่อันนี้ค่ะจะเป็นสองต้นในกระถางค่ะ ลูกค้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต่อไปในทองหมิ่นค่ะ ลูกค้าในทองหมิ่นจะมีสองต้นในกระถางฟอร์มแบบนี้สวยๆแบบนี้มีสองกระถางนะคะ สวยเหมือนกันเลยกัดสีเหมือนกันเลยตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นพรหมพิมานต้นคู่นะลูกค้าคือมีหน่อนะคะโอ้ลูกค้าตัวนี้ได้หน่อสองหน่อเลย ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ คือป้ายโหดๆเลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ทางนี้กันบ้างค่ะ อันนี้น้องคือเจ้าปอแก้วลูกค้า แต่อยู่ในกระถางสี่นะคะ แต่ว่าฟอร์มนะคะหูล้นๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดหน้ามาแล้วโทนส้มนะคะ โทนส้มนะลูกค้าตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปหงดารุณตัวนี้อยู่ในกระถางสี่นะคะ ยังไม่ได้อัพเนาะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสวยแบบ ลากทะลุกระถางแล้วค่ะ ตัวนี้กระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อยตัวนี้มีประมาณสามหน่อนะลูกค้า ตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ต่อไปเขื่อนป่าสักตัวนี้อยู่ในกระถางสี่ค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม เป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งแบบ สุดๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเทพสายรุ้งด่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าแผงนะคะ มีหน่อหนึ่งหน่อแล้วลูกค้าตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ในท้องเหม็นที่ฝ้ายบอกตัวนี้นะคะ สองต้นคู่อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาทางนี้นะลูกค้า ตัวนี้น้องคือผาซ่อนแก้วค่ะ ผาซ่อนแก้วตัวนี้ไซส์แม่พันธุ์เลยลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สุดคุ้มนะคะกับไซส์แม่พันธุ์นะลูกค้าตัวนี้สีมหาโพธิ์หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นนพเก้าลูกค้า นพเก้าสามต้นในกระถาง สามต้นในกระถางลูกค้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใส่แม่ใหญ่ๆเลย อันนี้จะเป็น พญาหงส์แบบมีหน่อนะลูกค้าพญาหงส์แบบมีหน่อ ตัวนี้ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต่อไปไม้ชมพูนะคะ เทพดาราค่ะ เทพดาราตัวนี้น้องมีสองต้นในกระถางลูกค้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นนกน้อยนำโชคฟอร์มกอค่ะ ลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็มีเยอะมากเลยลูกค้า โหตัวนี้หงดารุณไซส์แม่พันธุ์ใครอยากได้ ตัวนี้เอาไปร้อยร้อย ร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางห้ากระถางหกแล้ว ก็มีประมาณนี้ค่ะลูกค้าเนาะจริงๆมันก็จะมีที่กำลังโตด้วยเนาะใครสนใจต้นไหนนะคะ โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ มีไม่เยอะเนาะมีจำนวนแบบอย่างละต้นสองต้นเท่านั้นเองวันนี้ฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ